ครับ
ปกติในงานฝึกมีชุดเกราะที่ทำจากแผ่นไม้แบบนี้
ผมไม่เคยเห็นนะครับจากการที่ไปตรวจสอบ คือผมไปตรวจราชการก็จะดูคลังอาวุธตลอดนะครับในส่วนตัวนะครับที่ผมเห็น ก็ไม่เห็นว่ามีเป็น ไม้เป็นวัสดุไม้เพราะเราจับเราจะรู้
คือทั้งสำหรับการฝึกแล้วก็การปฏิบัติงานจริงไม่มีการใช้เนื้อไม้มาเป็นเกราะแบบนี้
ไม่มีฮะที่ผมเห็นนะครับ
อย่างนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจในการจัดซื้ออะไรอย่างนี้เพิ่มมากขึ้นไหมคะมาตรการป้องกัน
เรามีระบบอยู่แล้วครับ เรามีระบบอยู่แล้วนะครับมี ที โอ อาร์ มีการตรวจรับ
มีความเป็นไปได้ไหมคะปกติชุดเกราะที่แจกให้เจ้าหน้าที่ไปใช้ปฏิบัติการนะคะเวลาหมดอายุต้องส่งคืน มีความเป็นไปได้ว่าจะมีคนที่ผ่าเอาผ่าเอาชุดเกราะค่ะเพื่อเอาแผ่นด้านในออกไปขายแล้วก็ยัดเอาไม้เข้าไป
มันมันจะยากนะครับในการที่จะไป ห่อใหม่ ครับ
มองว่าไม่น่าเป็นไปได้
ไม่น่าเป็นไปได้ นะครับ
หรือว่าท่านมองว่ามันเป็น fake news ที่เปิดมาเพื่อสร้างกระแส
ก็กำลังตรวจสอบอยู่